สวัสดีค่ะ วันนี้แม่ลินมาแชร์วิธีสานใบมะพร้าวเป็นรูปหัวใจค่ะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีทำกันเลยค่ะ เราจะใช้ใบมะพร้าวสองก้านนะคะ ให้ล้อแกนตรงกลางออกค่ะ จะได้ทั้งหมดสี่เส้นแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วให้เราเอาทั้งสี่เส้นมาเรียงกันค่ะ เสร็จแล้วพับลงมาค่ะ ประมาณหกนิ้วนะคะ วิธีสานนะคะ เราเอาด้านใบมะพร้าวใบสั้นขึ้นนะคะ เส้นที่สองให้คล้องไปในเส้นที่หนึ่งค่ะ แบบนี้นะคะ เส้นที่สามคล้องเส้นที่สองแบบนี้ค่ะ แล้วก็เส้นที่สี่นะคะ ใส่เข้าไปในเส้นที่หนึ่งในหัวของเส้นที่หนึ่งนะคะ แล้วก็ล้วงเอาเส้นที่สามขึ้นมาค่ะ เสร็จแล้วดึงให้กระชับนะคะ ต่อไปเอาเส้นสั้นด้านบนนะคะ พับลงมา เส้นถัดมานะคะ พับไปด้านซ้าย เส้นล่างพับขึ้นข้างบนค่ะ แล้วก็เส้นนี้นะคะ พับมาด้านขวา พร้อมกับสอดเข้าไปในช่องนี้ค่ะ จะได้ออกมาแบบนี้นะคะ เราจะตัดเส้นสั้นทิ้งค่ะ ตัดออกทั้งสี่เส้นเลยนะคะ ต่อไปให้เราเอาเส้นนี้นะคะ สอดมาด้านนี้ แล้วก็เส้นล่างนะคะ สอดขึ้นด้านบนค่ะ จะได้ลักษณะแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วเราพลิกกลับมาอีกด้านหนึ่งค่ะ เสร็จแล้วเราเอาเส้นนี้นะคะ สอดลงไปในช่องนี้ค่ะ โค้งลงมาแบบนี้นะคะ แล้วก็สอดลงไปในช่องนี้ ดึงลงมาค่ะ ให้เป็นลักษณะโค้งประมาณนี้นะคะ ต่อไปเส้นนี้ดึงโค้งลงมาค่ะ เสร็จแล้วสอดเข้าไปในช่องนี้นะคะนี่นะคะ ก็จะขัดกันนูนขึ้นมาแบบนี้ค่ะ ต่อไปให้เอาเส้นนี้ค่ะ เส้นล่างนี้นะคะ โค้งขึ้นมาแบบนี้ค่ะ เสร็จแล้วสอดเข้าไปในช่องนี้นะคะ จับความโค้งให้เท่ากับด้านนี้นะคะ ต่อไปเราเอาเส้นนี้โค้งลงมาแบบนี้ค่ะ เสร็จแล้วสอดเข้าไปในช่องนี้นะคะ ตรงนี้ เสร็จแล้วให้พลิกกลับมาด้านนี้นะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะเก็บปลายค่ะ เส้นนี้นะคะ สอดเข้าไปในนี้ค่ะ เสร็จแล้วตัดค่ะ ต่อไปเส้นนี้ค่ะ สอดเข้าไปในนี้นะคะ เสร็จแล้วตัดปลายออกค่ะ ต่อไปเส้นนี้นะคะ สอดผ่านช่องนี้ค่ะ เสร็จแล้วตัดปลายออกค่ะ ต่อไปเส้นสุดท้ายนะคะ สอดผ่านช่องนี้ค่ะ เสร็จแล้วตัดปลายออกค่ะ เสร็จเรียบร้อยค่ะ